สวัสดีครับพี่น้องพบกับผมครับพานนุกครับในช่องพานนุกของราชสาราครับผม
อู้อันนี้ยังอ่อนอยู่เลย
วันนี้พามาเอาผึ่งครับกับทีมงานครับ ครับพานไก่ครับผม
ไปครับ
พานผลครับ
สวัสดีครับ
และจันกบครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับวันนี้
กินข้าว
พานผลก็พานกบมาเจอผึ่งหลวงสองรังครับใหญ่ๆอยู่ติดกันเลยครับ พานผลบอกเท่ารอรถไถพี่น้อง ผมเลยเอาแล้วอ่ะอยู่ไม่ได้แล้วครับติดงานก็
ทำไมมัน
มาแล้วครับ เดี๋ยวก่อนจะตีผึ่งมากินข้าวเอาแรงกันครับ
ครับผม
มาแต่เช้าโหด
มาถึงจะเช้าโพด
พานผลมาเป่าแต่เช้าเลยครับกว่าหายครับรังนี้พลาดไม่ได้พี่น้อง มาครับเดี๋ยวกินข้าวเลยกันครับพี่น้องมาเด้อ
อืมเขาอะไรนี่นุก
หมูปิ้ง
เขา
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวเปียก
ข้าวเหนียวไหม
ข้าวเหนียวอ๋อข้าวเหนียวไหม
ใหม่โพด
เอา
ข้าวใหม่
มาเด้อพี่น้อง
เนื้อเปียกนี่เนี่ย
ข้าวใหม่ปลามัน อ่ะกินข้าวกันเดี๋ยวไปลุยกันครับรังใหญ่มากสองรังแพ็คคู่ครับผม
โอเคไปครับ ครับพี่น้องกินข้าวอิ่มแล้วครับนี่ครับเตรียมตัวแล้วครับ ครบซ้อนครับ สองครบครับพี่น้อง ไปรอดูครับทีมงาน ไปแล้วครับพันผลไปแล้วครับนี่รอพันไก่ครับ ไก่ไปแล้วตะกร้าพันไก่ไม่ต้องนะ
เอาไปไหมหรอ
ต้องก็ได้ไป
เก็บถุง
ครับพี่น้อง พาไปดูกันครับ กล้องสั่นนิดนึงนะครับ ลบฝา
อ่าลืมอะไรวะ
เนี่ย โอ้ระวังไฟด้วยถึง
ใช่ต้องมีหน่วยระวังไฟเลย
ไหนครับพันผล
ไหน
ไปแล้วครับ
ไกลล่ะ
ไหนครับผึ่ง
เดี๋ยวให้กบพาดู
ไหนไกลล่ะ
โอ้
ไก่ตามมา
ไปเลยครับ
เออทำไมช่วงที่ปวดท้องวะ
มาแล้วครับผม
ไหนครับผึ่ง
พันนุกครับ พันนุกมาแล้วครับ
โอ้นู่นอยู่ข้างในนู่นพี่น้องครับ
พันนุกพันผลครับผม
ครับผม
นะครับ
มีสองลังนะนกคืนลังนะทางขวาลังนึง
เห็นแล้วครับ ป๊อดพี่น้องสองลังเลยครับ เดี๋ยว
ไอ้นี่นี่มองไม่เห็นอยู่
ขอ ขออนุญาตลบ
มาทางขวาด้วยนก
นี่ครับ
ใกล้ๆด้วย
ลังใหญ่มากครับพี่น้องเห็นไหม ในกล้องเห็นไหมเอ่ยน่าจะเห็นอยู่นะครับ
พันไก่มาแล้วครับผม
นู่นครับลังบนครับ
เอ้ยครับ เคลียร์พื้นที่
นู่นครับลังบนครับ เห็นไหมครับ ใหญ่ครับ
อะไรครับผม
ใหญ่แพ็คคู่แต่ลังนี่ใหญ่มากพี่น้อง นี่ครับ
ยังไงเนี่ยพัน
โคตรใหญ่
โคตรใหญ่เลย
ใหญ่จัด ใหญ่ที่สุดละมั้งเนี่ยแต่เห็นมาเนี่ย ครับพี่น้องเราหามุมกันครับ
ย่อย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 
ผึ่งมันเชิงย่อยๆแล้วครับ เดี๋ยวหามุมตั้งกล้องครับพี่น้อง
อืม ไม่ไม่มันเป็นอันนั้นเองมันเป็นอย่างนั้นแหละ
ดวงนางพญามัน
ลงนางพญา
ดูรังนี่ครับ
ครับพี่น้อง
เอาควันใส่รังนี่ทานไก่เอาควันใส่รังนี่
นี่ครับ นี่ข้างหน้านี่ครับรังใหญ่ครับแต่เอารังใหญ่ก่อนครับ รังน้อยอยู่ข้างบนครับแต่รังน้อยก็ใหญ่เหมือนกันครับ
เอาเดี๋ยวออกไปทางหน่อย
นะครับอยู่ทางเฉียงๆข้างนอกนี่ครับ
เดี๋ยวไปอยู่ทางไอ้นุ๊ก
ผมจะตั้งกล้องไว้ทางนี้ครับ
ไอ้นี่ลงไปทางนี้นะ
ให้มันเห็นทางนี้ครับ
สักครู่ผม
ครับรอดูนะครับ
มาด้วยยังไงอย่าให้ไม้ปลาไม้เขานะ
ดู เพลงไฟกันเด้อ
ครับไปรอดูครับ ครับพี่น้อง ขออนุญาตซูมครับ
อืมลังนะลังสองลัง ปืนลูกไฟด้วยนะครับผม
นี่ใจเต้นตุบๆๆเลยเฮ้ย
ดูเด้อผม
จุดแล้วเหมือนกัน
นี่ยังไม่ทันได้จุดเลย
จุดครบแล้วครับ
ดูฟืนดูไฟ
ควันไม่ค่อยดีเลยของผม
จุดเหมือนกันนะครับ
อุ้ยควันดับแล้วตายแล้วผม ครบใบอ้อยนี่ครบได้ไหมเนาะ
เข้าใจอยู่ อาจจะคงจะอาจขึ้นกูขึ้นได้ปะ
เดี๋ยวผมจะไปช่วย
ไม่ได้เลย
พันผลลมลังหน่อยนะครับได้พันไก่พันกบ
อุ้ย ครบใบอ้อยไว้ใจไม่ได้เลยคือ
จัด จัดการลังใหญ่ครับ
ล้างไปที่ได้ไหมนะล้างนี่ไก่เลย ไม่ได้เลยเนาะ เกี่ยวไหมเอาจะน้ำวะ
ตัด
พอได้ไหม
ตัดตูดตัดตูดตั้งนี้ก็ได้ตายไกล ตัดตูดอะ ฟังนี่ได้ไหม
ไม่ได้ด้วยเลย เอาจะชิ้นนึงแค่ตรงนี้ว่าไก่นี่ไก่
เอาแค่ตรงต่ำอะ
เออ
นี่นี่นี่ เอานี่พอ
อืมปล่อยเหลือไว้มันทำแนวไปเถอะ
อันนี้ก็ไว้
อืม
เออนี่ได้ อาจจะสามเหลี่ยมเนี่ย
เอาเด้อไว้เด้อ
เอาเลยเอาเลย
เอานี่
เออดูละด้านนี้ดู แล้วตัดทิ้งที่แต่ อืมโอ้รังนี่สวย
เอาอยู่โอ้งามเลย
โอ้ยังไม่ถอดเลยวันนี้
อืม
นุกถอดไหม
ไม่ถอดเลยลัง
ว้าวนั่นแหละ ยังไม่ถอดเลยครับ
ลัง
ยอด
แล้วจะกบปาก
สุดยอดไม่ถอดเลย
ปาก กล้องเลย
ทางไงเราอยู่นี่
แต่น้ำไม่มีสักหยด
เอาสวยดี
พี่ผลพี่ผลฝากกล้องข้างหลังนะครับ
เอ้ยหัวหน้ามันใหญ่เนาะแต่ว่าอาจจะมีด้วยนะ
เอาแป๊บนึงครับ
นี่ครับลังใหญ่
เดี๋ยวผมแก้ปัญหาเรื่องคบผมก่อน คบไม่ได้ครับใบอ้อย
ลังใหญ่ครับ
เอออันใหญ่ก็โอ้เสียดายครับไม่มีน้ำดิ
นะครับผมเดี๋ยวผมจะไปตัดเนาะผมให้ครบ
โอเคเอาให้ดีก่อน
เอาไปตัดอันนี้ก่อนล่ะ
ฮะ
ตัดนี้ก่อนเลย
ไหนถุงละไก่
เอาเดี๋ยวพี่ไง
อุ้ย อ๋อโอเค
กล้องผมเลยไปอยู่หลังนู้น ผมเดินไปเอาก็ได้
เดี๋ยว เดี๋ยวเตรียมถุงไว้ก่อนพี่นุกแป๊บนึง นุกแป๊บกล้องกล้องมาเถอะ
เตรียมน้ำไผ่
ครับพี่น้อง
วันเจ้าก็เล่นหน่อย
ครับพี่อันเนี้ยชัวร์
ไม่เป็นไร
นี่ครับรังผึ้งครับ
ลังครับผม
สวยสวย
นี่ครับ
สวยเลยครับ พาไปดูใกล้ๆกันครับ
รังนี้สวยมากเลยครับ
ครับกล่อง พันกบ โทษนะครับ ขอดูหน่อย
ปาดหัวหน้าครับ
ระวังไฟครับระวังไฟ นี่ครับพี่น้อง
เออไม่มีเลยหัวหน้า
นี่ครับเราดูรังใหญ่ก่อน นี่หัวหน้า
ไม่มีเลยหัวหน้า
หัวหน้าไม่มีครับนี่ครับรังใหญ่มาก
ไม่มีตกมาใส่ตอดอีก ตกมาใส่
นี่ครับ
อ่ะ
พานไก่โดนไปแล้ว
เอานี่เอาไว้ทำ
ทางนี้สวยๆครับ แต่หัวหน้ามีนิดหน่อยพานไก่มาได้อยู่รังนี้ วันนี้ใจกล้าเนี่ยเขาใกล้ขนาดนี้
หนึ่งชิ้น
พานไก่พาตัดรังนี่ครับ
มา
เฮ้ยไก่เหลือไว้บรรดาเฮ้ยเอาหมดเลยนี่
เดี๋ยวที่เหลือ
โอ้แม่มืด
ที่น้ำหวานลามคนนะบอกข้างบนนะ
เออเออนั่นเหลือไว้มัน
กันเลี้ยวไปดิ
เผื่อมันอยู่ตัว
นี่
ไก่ตัดลังออกมา
นั่น
สวย
แล้ว
เห็นไหมนี่เห็นอะไรไหมนี่ ต้นนิวนี่น่ะ
เห็นเห็นเห็น
เห็นครับเห็นครับ
เห็นเห็นครับเห็นครับขาดูเลยครับ
ตอดไหม ตอดไหม เออเอาเถอะวางลง
เอา
วางเลย
สองแม่แล้วครับผม
อ้าว
เอา
เอาครับเดี๋ยวไปดูข้างบนครับผม
ลังบน
วางบนในสุดยอด
ข้างบนสวยครับ
ปีนไหมไก่
ปีน
รอดูครับ
ลังบนครับผม
เออ
เอาไก่ครบ
ครับพานไก่กำลังขึ้นครับผม ครับ ลังสวยๆครับ
ระวังถอยเหยียบลังผึ่งด้วย
ใส่ถุงเลยเถอะ
เออใช่ใช่
ที่มันเชิงแนทๆผมเหรอ ครับ พันไก่
นี่ครับพันไก่ไปแล้วครับผม
ครับ โอ้พันไก่
พันไก่เหยียบกิ่งพิษครับผม
รอลื่นรอลื่น
รอลื่นครับพันไก่รอลื่นครับ
หล่อลื่น
รอลื่นครับรอลื่น
หล่อลื่นก็มาครับงานนี้ พี่ควันหน่อยควันหน่อย ความครับความ
อ๋อนี่มาข้างหลังเลย
เอาผลนี่เหรอ
เรารอลื่นกันทุกคนเลยนะฮะ
เริ่มโจมตี
ผมตีเลยพี่ผมนี่เลยผมขอควัน
เอาเงินได้ถุงไก่
ไหน
ยื่นถุงให้ไก่ด้วยนะ ไม่ใช่ถุงเจ้า
ครับพันไก่
ครับ
สองถุงนะ
ฮะ
เออถุงเดียวแหละ น้ำเจียวด้วยนี่ไปไม่เห็นนี่
เดี๋ยวผมว่ามันอาจจะมีนิดนึงอยู่เอา
เดี๋ยวถัง
น้ำพอมีอยู่มั้งเนี่ยมันหัวน้ำอมๆอยู่
อืมเอามาเริ่มไปทำขี้ผึ้งไก่
เอาไงไปกี่พึ่งเอา
ก่อนหัวหน้าไปทำขี้ผึ้ง
นะพี่อีกคนนึง
ระวังมีดด้วยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวทำให้หลุดมือก็พอครับ
เออ หมายตกซัก เฮ้ยเฮ้ยหันไก่
เฮ้ยฮักนะ
อืม สวยๆ ครับพี่น้องพันไก่นั่นแหละครับแต่ว่าพึ่งก็จึงดุครับจนหัวผมปักปักเลย มันอยู่หลังใหญ่อยู่หลังผมนี่ครับนี่ครับไกลๆเลยครับ มี safety หน่อย พันไก่กำลังจะตัดครับผม
ไก่กำลังจะตัดครับผมนี่
คอยมาดูไฟครับไม่ให้มันร่วงลงมานี่
ไหน
สองลูกนะ
ลูกเดียว
ดูไฟครับ
เอาน้ำ
ลูกเยอะไม่ได้ดอก
เอาน้ำนะแม่ปัดมาใส่หนาผมยิก
ผมต้องเฝ้าดูไฟครับผม
ไหนเป็นไงกันนี่มีแต่เกสร
เอาตะลังก็ได้งานพี่
ไม่ให้คบเพลิงของพันไก่ร่วงลงมาครับ
เอามาเลื่อยมาทำไอ้นั่น
ทำกี่พึ่งนะ
ทำคลิปหนึ่ง
แหม พอได้กันเลยเนาะมือฉันเนี่ย สามแล้วครับสามแล้ว
สามแล้ว
สามแน่แล้วครับ ไก่ตัดเอาจริงๆ
เดินมาเลย
เกสร
เออนุ่งรับ
ไม่ได้น้ำหวานเลยครับผม
เกสร
เหนียวนึบเลยเนาะ ฮะ
จับแม่มันเว้ย
โดนแก
มาจับแม่มันเว้ย
นับ นับสีแล้วบ้านไก่ โอ้
อยู่ดีๆก็ไปจับแม่มันเนาะ เออหัวหน้ามีเนาะ
อืม
จะได้เลยนี่
แม่ผึ่ง
โยน
มีตั้งเม็ดเลยวะ
กำลังใจใจรังไปกินกับผมอ่อนเท้าสวยมาก
โอ้
สักสองชิ้นสามชิ้นสี่ชิ้นได้ใจอ่ะ เสียหายไม่ใจ
พันไก่ตัด
ถือไปลังเลยไปเลย
ก็ได้มั้ย ก็ได้
เอาไปลังเลย
เป็นลังเลยครับ
จะได้ดูสวยๆไปถ่ายรูป
สวยๆ ครับ จับดีๆนะ
เดี๋ยวก็ปุ๊บ
ขาดอีกกลัวแต่น้ำหนักไม่พอน้ำหนัก
นึกเลย ดูว่าผ่านผลเนี่ย
เอาพี่น้องเดี๋ยวผมรับลังผึ่งพันไก่ครับเดี๋ยวพันไก่แป๊บนึงครับ
ลงมาแล้วครับลงมาแล้ว
เอาพี่น้อง พันไก่กับพันผลเคลียร์ไฟออกมาแล้วครับผมก็พันกบลำเลียง รังผึ่งออกมาครับนี่ครับสวยๆเลยครับ ว้าว พานทอนอยู่ไหนเนาะ
บอกได้วันนี้นะซักค่าเนี่ย
หัวหน้ำเนี่ย
ขี้พึ่งขี้พึ่ง
นี่เดี๋ยวไว้ต้มต้มผือไอ้
ต้ม
นี่ครับ
หลอกหนู
อืม
เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ก่อนครับพี่น้อง สักครู่ครับผม
โอ้หกไข่คือมันอยู่นานแต่
เห็นครับ
เห็นหมดใช่ไหม
ครับพี่น้อง นี่ครับผลงานของเราครับผม สุดยอดครับ
โอ้ยแต่ก็
โอ้ยจับไม่อยากยกเลยพี่น้อง
ผิดหวังกับน้ำหวานนี่แหละ
ผิดหวังกับน้ำหวาน
อืม
สวยๆครับ
ยังดีได้รังงามรังหนึ่ง
โอ้งามจริงโอ้สี่ลูกกว่าได้อยู่ด้วยนี่
ถ้าไม่ได้รังนี้ไม่ได้อะไรเลยเนี่ย
นี่ครับพี่น้อง ข้างล่างอีกครับ ครับพี่น้องถ้าชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมเลยครับ สำหรับคลิปนี้ ผม พานกบ
ครับผม
พานไก่และพานผลขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อันนี้มันบุ